กรุงเทพจัดรถ Shuttle Bus ฟรี 14 เส้นทาง เพื่อเข้าร่วมสักการะพระบรมศพ เส้นทางเดินทางไปสนามหลวง เพื่อสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.จัดรถ Shuttle Bus ฟรี 14 เส้นทาง เพื่ออำนวยความสะดวก ให้ประชาชนได้เดินทางไปสนามหลวงเพื่อเข้าร่วมสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่ต่อประชาชนในประเทศไทย รถ Shuttle Bus ฟรี 14 เส้นทางจากจุดสำคัญในกรุงเทพ ขสมก.จัดให้บริการรถ Shuttle Bus ฟรีจำนวน 14 เส้นทางจากจุดสำคัญทั่วกรุงเทพมหานคร เช่น สถานีรถไฟฟ้า และสถานีกลางการขนส่ง ซึ่งจะให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 ถึง 20 นาฬิกาหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด ทั้งนี้การจัดรถ Shuttle Bus นี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้เดินทางไปสนามหลวงอย่างสะดวกและปลอดภัย เลือกรถ Shuttle Bus ตามหมายเลข M1 M14 M1 รถไฟฟ้าสถานีท่าพระสนามหลวง M2 รถไฟฟ้าสถานีสนามไซสนามหลวง M3 รถไฟฟ้าสถานีสามยอดสนามหลวง M4 รถไฟฟ้าสถานีสยามสนามหลวง M5 รถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่สนามหลวง M6 ท่าเรือสะพานผ่านฟ้าสนามหลวง M7 อนุสาวรีย์ชัย ฝั่งพญาไทสนามหลวง M8 สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์สนามหลวง M9 สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ สนามหลวง M10 สถานีกรุงเทพหัวลำโพง สนามหลวง M11 สถานีขนส่งเอกมัย สนามหลวง M12 บางใหญ่ สนามหลวง M13 สนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามหลวง M14 สถานีขนส่ง หมอชิต 2 สนามหลวง เส้นทางปกติที่ผ่านสนามหลวง 18 เส้นทาง นอกจากนี้ยังมีเส้นทางปกติที่ให้บริการผ่านสนามหลวงจำนวน 18 เส้นทาง ซึ่งเป็นเส้นทางที่ประชาชนอาจเลือกใช้เพื่อเดินทางไปสนามหลวง ดังนี้ สาย 3 2-37 เส้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ จตุจักร สถานีรถไฟฟ้าธนบุรี สาย 15 4-2 เส้าวงกลม สถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูสยาม สาย 25 3-7 อีเส้าแพรกษาท่าช้าง ทางด่วน สาย 32 2-5 เส้าท่าเรือปากเกร็ดวัดโพ สาย 47 3-41 เส้าท่าเรือคลองเตย สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สาย 53 2-9 เส้าวงกลมสนามหลวงเทเวศ สาย 59 1-8 เส้ารังสิตสนามหลวง สาย 60 1-38 เส้าสวนสยาม สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย สาย 70 2-14 เส้าประชานิเวศ 3 สนามหลวง สาย 80 4-43 เส้าวัดศรีนวลธรรมวิน สนามหลวง สาย 91 หมู่บ้านเศรษฐกิจ สนามหลวง สาย 91 ก วิทยาลัยกรุงเทพธานี สนามหลวง สาย 501 1-53 เส้าหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองท่าช้าง สาย A4 ท่าอากาศยานดอนเมือง สนามหลวง ทางด่วน สาย S1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สนามหลวง ทางด่วน สาย 1-7E รังสิต สนามหลวง ทางด่วน สาย 1-80E สวนสยาม สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ทางด่วน สาย 2-32E ประชานิเวศ 3 สนามหลวง ทางด่วน ความร่วมมือจากผู้ประกอบการรถแท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้าง ขสมก.ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการรถแท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้างในการไม่เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริง ซึ่งเป็นความร่วมมือที่สำคัญเพื่อให้ประชาชนได้เดินทางอย่างปลอดภัย และไม่เสียค่าใช้จ่ายเกินไปหากประชาชนพบการกระทำผิดในการเดินทางจะสามารถแจ้งข้อร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง และนี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ การจัดรถ Shuttle Bus ฟรีนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้เข้าร่วมสักการะพระบรมศพอย่างสะดวกและปลอดภัย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อประชาชนในประเทศไทย ขอให้ประชาชนได้เดินทางไปสนามหลวงอย่างสบายๆ และเข้าร่วมกิจกรรมสักการะพระบรมศพอย่างเต็มใจ